สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ วิธีสร้างคอเต่านะคะ หรือว่าคอตั้งนิดๆนะคะ อ่าก็แบบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คอก็จะตั้งโอบคอนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่คับนะคะ ไม่แคบนะคะ เราก็จะทำ อ่าวิธีง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับช่างมือใหม่ก็มาดูได้เลยนะคะ อ่าทำแบบง่ายๆนะคะ อ่าวิธีสร้างนะคะเนาะก็เราก็สร้างอ่าแพทเทิร์นตัวเสื้อมาก่อนนะคะอ่าชิ้นหน้านะคะก็จะใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็เราก็จากนั้นนะคะเราก็จะนำเส้นไหล่ตรงนี้นะคะ อ่าเส้นไหล่นะมาประกบกันนะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ มาต่อกันตรงนี้นะคะ อ่าเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาต่อกันก่อนนะคะ อ่าเราก็ใช้สกอตเทปนะคะ แปะไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ ให้เส้นไหล่ตรงกันนะคะ ตรงไหล่นะคะ หรือว่าตรงต้นคอนะคะ ตรงคอก็ต้องให้ตรงกันนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะวัดนะคะจาก จุดตรงนี้นะคะออกมานะคะ ออกมาประมาณสามเซนนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ตีโค้งลงมานะคะ จากจุดคอนะคะ เราก็จะวัดลงไปสองเซนนะคะ ตรงนี้เนาะเพื่อให้อ่าเขาไม่คับไม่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 แคบเกินไปนะคะ เราก็จะตีโค้งแบบนี้นะคะ อ่าวัดลงมาก่อนนะคะสองเซนเนาะจากนั้นนะคะ คอหลังนะคะ วัดลงไปนะคะ จากจุดคอหลังนะคะ อ่าวัดลงไปเซนครึ่งนะคะ เราก็ตีโค้งเลยนะคะ อ่าโค้งเส้นข้างหลังแบบนี้นะคะ เป็นคอหลังนะคะ ตีโค้งไว้เลยนะคะ อ่าพอได้แบบนี้แล้วนะคะอ่าเราก็อ่าวัดขึ้นไปนะคะ ว่าเราจะเอาคอตั้งเท่าไหร่นะคะนะ อ่าคอเต่าของเรานะคะสามเซนหรือสองเซนครึ่งนะคะ อ่าแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ จะเล็กจะใหญ่ก็ได้เนาะ อ่าส่วนตัวนี้จะเอาอ่าสามเซนนะคะ ตรงนี้นะ อ่าติ๊กไว้เลยนะคะ จากอ่าเส้นคอที่เราวาดไว้เนาะ เราก็ติ๊กไว้นะคะสามเส้นสามเส้นนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องอ่าตีโค้งนะคะ เส้นโค้งอ่าให้เป็นรูปของคอนะคะ คอตั้งนะคะ หรือว่าคอเต่านะคะ เราก็อ่าติ๊กติ๊กไว้นะคะ แล้วก็ตีโค้งนะคะ พอได้รูปคอแล้วนะคะ เราก็จะได้นำไปแยกนะคะ ตีโค้งแบบนี้นะคะ ตีโค้งให้เป็นเส้นของคอตั้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกเนาะให้เป็นคอเต่านะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะเนาะกลิ้งออกมานะคะ เรากลิ้งส่วนที่เป็นคออย่างนี้ออกไปก่อนนะคะ เราก็ไปแปะกระดาษข้างนอกเนาะ เราจะไม่ได้สร้างในตัวนะคะ ตรงนี้นะตัดนะคะ ตัดให้เส้นเขา อพอดีที่เราวาดไว้นะคะ ประมาณสามเซนเนาะ แล้วแต่นะคะว่าเราชอบอคอตั้งเยอะหรือว่าตั้งน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็กลิ้งส่วนตรงนี้ออกมาเนาะ กลิ้งตรงที่เป็นรูปคอนะคะ กลิ้งออกมาหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ พอกลิ้งออกมาเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดแพทเทิร์นออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาวางนะคะ วางกับกระดาษนะคะ เราจะทำการแยกนะคะ แยกให้เขาอ่าคอเขาไม่ปิดไม่ชิดเกินไปนะคะเนาะ อ่า เราก็จะกลิ้งนะคะ อ่า ทะลุออกไปอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อให้อ่าได้สองชิ้นนะคะเนาะ อ่า ก็กลิ้งออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะนำอ่ามาแยกนะคะเนาะ เป็นคอเต่าสวยๆนะคะ กลิ้งออกมาแบบนี้นะคะทุกคนนะ กลิ้งให้ทะลุฝั่งโน้นนะคะ แล้วเราก็มาตีเส้นนะคะเนาะ อ่า ให้ได้สองชิ้นนะคะ ข้างหลังเนาะ อ่า วาดตามปกตามคอที่เราวาดไว้เลยนะคะ ที่เรากลิ้งไว้นะคะ อ่า วาดให้เป็นคอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกนะคะเนาะ ตีโค้งเข้ามานะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้มือโค้งแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ